สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะครับ ไปกับนักเรียนคนเก่งของผมนะครับ ออกกำลังกายแบบไม่พักใช้ดัมเบล 20 กิโลนะครับ ถือไว้ด้านหน้านะครับ เป็น goblet squat เอาข้อศอกหนีบไว้เลย ย่อลงไปเอาตำแหน่งให้หัวเข่าเนี่ยใกล้ๆข้อศอกเชิดหน้าขึ้นนะครับ ขากว้างเท่าหัวไหล่ปลายเท้าทั้งสองข้างขนานกัน ชี้ไปข้างหน้านี่คือท่าที่ 1 โอเคนะครับ ย่อลงหายใจเข้า ยืนตรงขึ้นหายใจออกนะครับทำแบบนี้ 20 ครั้งนะครับ โอเคนะ ได้ไหมครับ ค่อยๆไปนะฮะ เราจะเล่นแบบไม่พักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ไหวพักได้นะครับ แต่โปรแกรมของผมก็คือเล่นติดกัน 3 มุมนะครับ 3 ท่านับเป็น 1 เซตนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ 20 ครั้งนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกมองไปข้างหน้านะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเป็นขาชิดนะครับ พอขาชิดเสร็จปุ๊บให้นักเรียนพักสัก 15 วินะครับ ถึง 30 วินะครับ ใครไม่ไหวพักให้เต็มที่ไม่เกิน 60 วินาที และเล่นต่อเลยนะครับ ขาชิดเข่าชิด ท่าที่ 2 ย่อลงไปตำแหน่งเดิมมือถือเหมือนเดิม สายตามองเหมือนเดิมนะครับ ขาชิดเข่าชิด ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ มุมนี้ก็จะโดนต้นขาเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะกินไปถึงด้านนอกนิดนึงนะครับลองฝึกดูนะครับ เล่นเองแล้วจะได้รู้ว่าโดนตรงไหนนะครับ มันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่ว่ามันรู้สึก feel มากนะครับ เพราะว่าเราเล่นต่อเนื่องแล้วก็พักน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยมากๆ ด้วยน้ำหนัก 20 กิโลถือว่าหนักนะครับจำนวนครั้งก็เยอะนะครับ ใครไม่ไหวไม่ต้องใช้น้ำหนัก ใช้มือเปล่าก่อนนะครับ ขาชิดเข่าชิดนะครับ 20 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ท่าที่ 2 ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ตามองตรงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะบันทึก record ไว้แบบไม่กอ เห็นไหมครับผมก็จะพักนิดนึงนะครับ ท่านี้ก็พักได้ไม่เกิน 60 วินาทีและเล่นต่อนะครับ sumo squat ปลายเท้ากว้างกว่าหัวไหล่นะครับ ย่อลงหัวเข่าเนี่ยไปตามปลายเท้านะครับ เล่นแล้วให้รู้สึกต้นขาด้านในนะครับ ก้นลองฝึกดูนะครับเชิดหน้าขึ้นไว้อย่าไปก้มหลังนะครับ ถือดัมเบลแบบด้านล่าง ตอนแรกจะให้ถือแบบ goblet ก็ได้ แต่ว่านักเรียนมือไม่ไหว จุดอ่อนของนักเรียนก็คือ upper body ช่วงมือช่วงแขน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้ 2 ท่าต่อเนื่องก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เปลี่ยนการถือเป็นจับด้านล่าง ย่อไปแตะให้ถึงพื้นและเชิดอกขึ้นนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 มุม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไหวเล่นแบบนี้ให้ได้ 3 เซต รับรองขาแข็งแรงสวยแน่นอนนะครับ ถ้าเราเล่นได้ 20 แปลว่าอะไร แปลว่าไม่หนักนะครับ เล่นได้เยอะจำนวนครั้งเยอะ ถ้าเราเล่นได้ 10 ครั้งแปลว่าอะไร แปลว่าหนัก ก็เลยเล่นได้น้อยนะครับ ลองดูอันนี้ก็คือท่าที่เหลือที่ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งในโปรแกรมที่เอามาแจกกันนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันอีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน